หลังจากที่เราถัก ส่วนที่1นะคะส่วนที่1ก็คือตัวนี้ ตรงนี้นะคะมันจะเป็น สี่เหลี่ยม มันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้มาเลยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ลักษณะนี้ ครูอธิบายไปแล้วว่าความ ยาวหรือว่าวัดอย่างไรนะคะให้กลับไปดูถ้าบางคนดูแล้วงง นะคะสิ่งที่ได้มันจะเป็นอย่างนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้คือช่วงแรกนะคะช่วงต่อไปเราก็จะทำลำตัว ลำตัวก็โดยการที่ เราวัดจากตรงนี้นะคะ วัดจากรอบอก ให้เราวัดรอบอกของเราว่ารอบอกของเราเท่าไหร่ นะคะแล้วเราก็จะถักส่วนที่2ครูถักให้ดูแล้วนะคะชิ้นหนึ่งอันนี้คือส่วนที่2อันนี้คือการถักส่วนที่2ลงมา ถ้าดูจากรูปตรงนี้จะเห็นชัดกว่า นะคะ ถักส่วนที่2ลงมาแบบนี้ ทีนี้ครูจะมาสอนถักส่วนที่2ตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เราทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนว่าเราจะถักจากตรงไหนถึงตรงไหน ใช้ด้ายต่างสีหรือว่าตัว คลิป อะไรหนีบไว้เป็นสัญลักษณ์ก่อนนะคะ เราก็จะมาเริ่มโดยวิธีมัดเหมือนเดิม เราก็มัดมาตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7 พัน2ครั้งลงที่เดิม โซ่3ค่ะ1 2 3แล้วก็ลงตัวลายเสื้อเหมือนเดิม เราถักมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวตรงนี้ หลังจากที่เราถักมาจนถึงจุดที่เราทำเครื่องหมายไว้แล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่เราก็ต้องโซ่7 1 2 3 4 5 6 7หันหลังกลับ นะคะพัน2ครั้งแล้วก็ลงตรงนี้ ลักษณะงานที่ได้มันจะเป็นแบบนี้ นะคะโซ่3 1 2 3เราก็ทำเหมือนเดิม เราจะทำแบบนี้นะคะวนไปเรื่อยๆจนได้ความยาวของ แถวเป็นที่ต้องการความยาวของแถวเป็นที่ต้องการก็คือเราจะความยาววัดลงมาว่าเราอยากได้ขนาดไหนนะคะให้เราถักมา ลักษณะงานที่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ให้เราทำแบบนี้2ชิ้น นะคะเพราะเราจะทำด้านหน้ากับด้านหลังเหมือนกัน ให้เราทำแบบนี้ออกมา2ชิ้น แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เราทำครบ2ชิ้นแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำครบ2ชิ้นแล้วนะคะเราก็จะมาเชื่อม ช่วงแขนตรงนี้ เราจะมาเชื่อมช่วงแขนให้ติดกัน ก่อนที่เราจะเชื่อมนะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมนะก่อนอื่นเลยอยู่ๆเราจะเชื่อมอย่างนี้เลยไม่ได้ นะคะเราจะเอามาติดกันอย่างนี้เลยไม่ได้ มันจะ ล้าง ฉะนั้นว่าเราจะต้องเพิ่มตัวนี้ขึ้นไป เราจะต้องถัก เพิ่มไอ้ลายเนี้ยขึ้นไป นะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้ครูทำให้ดูแล้วข้างหนึ่ง นะคะอันนี้ครูเพิ่มมา3แถว 1 2 3นะคะตัวนี้เป็นตัวเชื่อมโดยวิธีโซ่ นะคะก่อนที่เราจะเชื่อมอยู่ๆเราจะเชื่อมโดยวิธีโซ่เลยไม่ได้มันจะทำให้ช่วงแขนเนี่ยช่วงที่เราเชื่อมเนี่ยหลังเราจะต้องถักขึ้นมาก่อน3แถวสำหรับคนที่แบบไม่อ้วนมากนะคะก็จะประมาณ 2-3 แถวแต่ถ้าใครที่อวบๆหน่อยก็ต้องมากกว่านั้นตามไซส์ของตัวเองนะคะแต่พื้นฐานเดียวกัน เรามาดูวิธีเพิ่มนะคะวิธีเพิ่มเราก็เพิ่มจากปลายแขนตรงนี้นะ เราทำเพิ่มแค่ข้างเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมอีกข้างหนึ่งโดยวิธีโซ่ ครูก็ใช้วิธีมัดเหมือนเดิม ให้เรานับช่องนะคะ 1 2 3 แล้วก็แทงลงไปมัด เราก็เริ่มที่โซ่7เหมือนเดิม 3 4 5 6 7ทีนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้ นะคะ ไม่ต้องไปสนใจมัน แทงลงไปทำเพิ่มได้เลย โซ่3แถวแรกที่เราเพิ่มมันจะเป็นอย่างนี้ ทำมานะคะ เราจะมาเจอกันตอนที่เราจะขึ้นแถวใหม่ เราถักจนมาสุดแถวที่เราต้องการแล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่โดยวิธีโซ่7 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ หันหลังกลับ เราจะขึ้นแถวใหม่โดยวิธีนี้ คราวนี้เราก็ทำวนไปเลยนะคะ เอาจำนวนแถวตามต้องการ วัดที่ตัวเองเป็นหลัก แล้วเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะเชื่อม2ชิ้นเข้าด้วยกันนะคะไอ้จำนวนที่เพิ่มเนี่ยเราทำแค่ด้านเดียวนะอีกด้านหนึ่งไม่ต้องทำนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาเชื่อม2ชิ้นนี้เข้าด้วยกัน เราก็จะเชื่อมโดยวิธีโซ่5นะคะ1 2 3 4 5ลงตรงกลางนี้เลย โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5หันหลังกลับ ลงนี้ โซ่5 1 2 3 4 5ย้ายมาข้างนี้ โซ่5ค่ะ เราจะทำโซ่5แบบนี้สลับไปสลับมานะคะ ลักษณะของการเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้ ให้เราทำสลับไปสลับมานะคะเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถว หลังจากที่เราถักมาสุดแถวนะคะลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะเราจะเป็นการเชื่อมส่วนที่เหลือก็คือจะเป็นการเชื่อมตัวแขนนะคะ แขนด้านนี้เห็นไหม ลงมาจนถึงด้านข้างลำตัว เราจะเชื่อมโดยวิธีง่ายๆคือวิธีโซ่ ลักษณะการเชื่อมเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ครูเชื่อมให้ดูแล้วด้านหนึ่ง เนี่ยจะเชื่อมอย่างนี้เลยง่ายๆจะใช้วิธีโซ่5แล้วก็ เชื่อมสลับไปสลับมา จากลำตัวขึ้นไปจนถึงแขนเลย เดี๋ยวครูจะเชื่อมให้ดูนะคะ เราจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะคะจะเป็นช่วงแขน หรือจะเป็นช่วง ลำตัว ชายด้านล่างอย่างนี้ตรงนี้ก็ได้จะเชื่อมตรงไหนก็ได้นะคะเพราะมันก็ต้องมาจดกันอยู่ดี แขนด้านนี้นะ ลงมาถึงด้านล่างด้านนี้ ครูก็จะใช้วิธีการมัดเหมือนเดิม โซ่5นะคะ 1 2 3 4 5หยิบไอตัวที่จะเชื่อมมา โซ่5 1 2 3 4 5เราลงตรงกลางนี้นะคะกลางดอกเนี่ย มันอยู่ที่ว่าถ้าใครลงกลางดอกก็ให้ลงกลางดอกเชื่อมไปที่กลางดอก 1 2 3 4 5ลงมาตรงนี้ 1 2 3 4 5แต่ถ้าใครจะเชื่อมมาตรงนี้นะคะก็ให้เชื่อมอย่างแบบนี้ตลอดแต่ถ้าใครเชื่อมที่กลางดอกก็ต้องกลางดอกตลอด มีเทคนิคแค่นี้เอง นะคะแล้วเราก็เชื่อม นะแล้วเราก็เชื่อมสลับไปสลับมา 1 2 3 4 5นะคะเราก็จะเชื่อมสลับไปสลับมาแบบนี้ ลักษณะงานที่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เชื่อมจนมาถึงสุดนี้เลย ก็เป็นอัน เรียบร้อยสำหรับเสื้อตัวนี้ นะคะ พอมันจบกันแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม อันนี้รอยเชื่อมนะมันจะเนียนใช่ไหมคะมันจะมองไม่เห็น มันนึกว่าเป็นลายเดียวกันแต่จริงๆแล้วเป็นลักษณะของการเชื่อมด้วยโซ่ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยสำหรับเสื้อตัวนี้เป็นวิธีการถักเสื้อสำหรับมือใหม่ ง่ายๆนะคะไม่ซับซ้อน แต่ออกมาแล้วก็สวยใช้ระยะเวลาการทำไม่นานเพราะว่ามันเป็นลายง่ายๆนะคะการ ทำแขนการทำคอการเชื่อมด้านข้างก็ไม่ยากจนเกินไป